เฮ้ยไฟอะไรมันแดงแปลกวะ ไฟอะไร ว้าวว้าว เออ เออเออฉันจะเกิดท่าสวยๆงามๆ สามสองหนึ่งว้ายว้าย แจดีอาบ้าเอาออกมาจากบ้านซะ เอาอะไรวะแม่ โอ้ย เอารองเท้าเข้ามาในบ้าน โอเค คู่เดียวซะด้วย ว้ายรองเท้าตัวรองเท้าตัว แม่ผมอยู่ไม่ให้นะ วี เดี๋ยวแย่มันก็คือขาพอแล้ว ขาจากกระบวนนี้เออ เออโยนขาเข้ามา ไป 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 เออ ว้าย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  จริงก็ใช่ได้ก่อนมันยิงไว้ว้าย จิบตาย